อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว สวัสดีครับผมแม่พี่น้องวันนี้พบกับกระจกอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มและน้อยน้ำมนต์คนระดำประจำอยู่ตรงไห้ตรงหน้าตามภาษาของคนเฒ่าพัฒแล้ว พี่น้องครับเมื่อนี้บรรยากาศอากาศเย็นๆตอนเย็นๆหลังจากเอางัวเขาคอกแล้วครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็สิพาพี่น้อง ไปให้ปุ๋ยหญ้าหญ้าในเฮาครับ ปุ๋ยกันนี่ละครับขี้งัวเฮานี่ละพี่น้องนี่ ขี้งัว ขี้งัวในคอกของเฮานี่ มันอยู่ในคอกเฮาก็กวดออกมาไว้ทั้งข้างทั้งข้างพี่น้องพี่น้อง เป็นขี้งัวปุ๋ยชั้นดีครับประหยัดเงิน ก็ได้ไปหาซื้อปุ๋ยเคมีมาหยาก ผลิตเองใน คอกของเรา อยู่สวนนาเฮาเลย ก็ต้องไปแลนหาให้ยากคือตะกี้แล้วครับ วันนี้ครับไปหวานกันครับพี่น้องไปตามผมไป ยามเย็นเย็นตะเวน มาครับมามา ตามสะพานเฮาเห็ด สะพานใหม่ๆครับพี่น้องบ่ต้องย่านหัก อันนี้ก็มีใส่แหละเป็นบางส่วนครับพี่น้อง ใส่ไปทันแล้ว ไอ้พวกงอกกำลังงอกขึ้นมาก็มีเด้อนี่เด้อ หญ้าในอายุได้ยี่สิบมือแล้วครับพี่น้องเนี่ย ยี่สิบมือได้แค่นี้แล้วครับ หญ้าในของเฮา แต่ว่ากำลังขึ้นมากก็มีครับ หวานไปเลย หวานบางๆ ยี่สิบมือแล้ว วันนี้ผมก็จะสูบน้ำใส่ด้วยครับท่านนี่ สูบน้ำให้มันเต็มคลองหน่อยเลยฮะนี่ เพื่อใส่ มันชุ่มชื่นเนาะ มันว่าหญ้าในมันต้องการน้ำ น้ำขังกับเป็นอย่างคุณละท่าน เป็นหยังต้องปลูกหญ้าพี่น้อง เพราะว่านาแรงนี่จะได้หญ้าก็บ่มีแท้ครับพี่น้อง เพราะว่าส่วนหลายเขาไถกันแล้วครับหน้า ทงหน้านี่ไถกันแซวซาเลย เขาก็ต้องหาอาหารให้งัวเขา ในเมื่อเขาเลี้ยงมาแล้วก็ต้อง อย่าให้เพิ่นอึดครับพี่น้องอย่าให้เพิ่นอึด อย่าให้อดอยาก บ่แม่นเลี้ยงตามมีตามเกิดคือสมัยตะกี้ สมัยมันสมัยใหม่แล้ว บ่ต้องไปย่านเสียที่ให้ที่หน้า อันนี้ก็เห็ดเขาว่าได้พ่อปีละยี่สิบสอบปุ๋ยหรอกครับพี่น้อง แต่ว่าอาหารงัวเขาสำคัญ ถ้าบ่มีก็ต้องไปแลนหาตัดน้ำกระแทหน้าเขาอีกเวลาหนาหน้าเนี่ย ช่วงนี้ ก็ที่เขาหน้าแรง ก็ต้องหาหญ้าให้ได้ครับ เพื่อหนาหน้าเขาก็บ่ต้องยากเขาสิมีหญ้าของเขาเต็มนี่เลย ประโยชน์ของการเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อปุ๋ยก็บ่ต้องไปหาซื้อครับ มีปุ๋ยในคอกเขาเลยหญ้านี่ปลูกยากหรือหนาหนาว ถ้าสิปลูกให้ปลูกหนาฝนพุ่นละหนาฝนนี่สิเริ่มเติบโตเร็ว สองอาทิตย์นี่สิสิยาวกว่านี้อีก ถ้าหนาฝน เพราะมันได้น้ำฝนมันเย็นน้ำเนาะ
อันนี้มีทั้งหญ้าทั้งข้าว
บ่เป็นหยัง งัวกินคือเก่า
ที่เห็นเขียวๆนี่ก็คือผสมผสาน
นี่ว่าปลูกหญ้าได้เขา
ปลูกหญ้าได้ข้าวพร้อม
ตอนปลูกเขาพอได้หญ้า
ของคู่กัน เขามาคู่กัน นี่มองนี่งาม
ถ้าไผ มีทีจัก
มันสูง
วิธีสละทีมาปลูกหญ้าเลี้ยงงัวกันเด้อครับพี่น้อง บ่ต้องไปย่านเสียที่ให้ที่หน้าดอก เพื่อความสะดวกสบายของเฮาตอนหนา หนาเฮ็ดหน้าแล้วก็หนาแล้งเนี่ยรับรองว่าหญ้าหายากแท้ บัดนี้ ต่อไปเผลอๆบ่ได้เลี้ยงแต่งัวเฮาครับพี่น้องหาลางเทื่อ เพิ่นอาจสิมีผู้มาซื้อเฮาก็ได้หญ้านี่ ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนนั่นเพิ่นว่า ได้หลายกว่าเฮ็ดเขาครับ ขายหญ้า ก็ลองเฮ็ดไป เฮ็ดเบิ่งไป อันนี้ก็ใส่เวลาว่างหลังจากเลี้ยงงัวแล้วเราก็มา เอาปูนอะไรหยังมาใส่ มือคือมืออื่นนี่ผมสิสูบน้ำใส่ครับพี่น้อง สูบน้ำให้มัน เต็มนี่เลย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง ก็ฝากช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาเนี่ยเด้อครับสอยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามแนะนำแน่ ฝากช่องช่องน้อยๆอยู่ในหัวใจของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเด้อครับ คลิปนี้ไว้สำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ